สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Yuelu Shan นะคะ อยู่หน้าทางเข้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเพื่อนๆอยู่ระหว่างทางเข้าก็คือมี เขาเรียกว่าสิ่งที่รบเร้าจิตใจมากมาย เป็นร้านค้าเยอะแยะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่เยลูอะคาเดมี่แล้วก็คือชาวต่างชาตินะคะ ค่าเข้าคนละ 40 หยวน ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ข้างในกันแล้ว ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ Yuelu Mountain นะคะ ด้วยทางที่ชันมาก มากๆแบบมากๆ ทุกคน คือมัน แบบว่า โคตรชันอะแต่คือมันเดินได้ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ทุกคนคะ ถ้าฟังจากเสียงหอบก็น่าจะรู้ ตอนนี้ เรากำลังจะเดินขึ้นไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง คือตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้น เจอกันค่ะ บาย ทุกคนอันนั้นคือทางที่เราเดินลงมา เราเดินมาจากตรงนู้น ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่าย 2คือเมื่อกี้ไปพักมา คือมัน สวยมาก คุ้มกับที่เดินขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว คือหน้าแห้งเหือดไปหมดแล้ว แล้วก็ เหนื่อยมากทุกคน เริ่มบอกไม่ไหวจะให้ดูวิวนะ ตอนนี้บ่าย 2:45แล้วนะคะ
45 นะคะ
เรามาถึง
จุด
บนสุดแล้วของ Yuelu Mountain ก็
ของ เหนื่อยมาก
เราทำคือทุกคนเราทำสำเร็จแล้ว เราเป็นคนไม่เดินเขามาก่อน อันนี้ก็คือเป็นการเดินเขาครั้งแรกของเรา แล้วก็เดินที่ต่างประเทศด้วย แล้วจริงๆแล้วมันก็สนุกแต่ว่ามัน
ร้อนมาก
เหนื่อย คือมันไม่ได้ร้อน มันเอือดอะมันเป็น feel แบบว่ามันชื้นอะแล้วมันก็เอือด มันไม่มีลม มันไม่มีแดด มันไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆวิวมันก็ ดีอยู่แหละ
ก็ เราสามารถนั่งรถบัสมาได้นะคะ คนละ 20 หยวน
ใช่ ใช่ ไม่รวมไปกลับนะ แบบว่าแค่รอบเดียว นั่นแหละ ก็เราก็มาถึงแล้วและแค่อยากจะบอกว่าเราทำสำเร็จแล้ว